องตอนนี้รถตู้ก็มาแล้วนะคะ เราก็พร้อมเดินทางที่จะไป
แป้งเลยแก
สมุทรสาครแล้วนะคะ
รู้แล้ว
ป้าคุณกล่องไรอยู่
ตาม
คือตื่นเสาแท
อีซ้อนครับ
มือ
ไปสอง
อหย่างล่ะ
เอาขึ้นเนี่ยหวานจีบเนี่ยคือบ่นอน
เออ
อาคิว
พี่กีนะไลฟ์สดถึงเจ็ดแปดโมงแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่เมื่อเช้านี้นอนอุ๊ยอันนี้ใช่หรอ
โอ้โห โดบอะไรแต่เช้าเลยเนี่ยโอ้ตายละ
เออนอนเน่นอนเน่
คุณพี่เขา
คนประกาศนอนไงคนนอ้นผู้เดียว
นอน โอ ตาย แม่นก็เลยถ่าไอเวฟ
ไปขนของขึ้นรถ
เย็นนี้เราเจอกันที่ไหนคุณก้องวายโย
สะ
สาอะไรสาอะไร
สะ สะ
<laughs> สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครครับ
ผู้ใดนี่แหละบอกคอยว่า อันปทุมธานีพนะ
<laughs> โอ
มันมีคน้ถามคอยคอยก็บอกกันกับเอฟ
ย
โอ้ยกับผู้อยู่น้ำมันตัวเมื่อคืนนี่
ซีตอนแรก ปทุมธานีคอยกับว่าปทุมธานีก็กัน
<laughs>
กับผู้อยู่น้ำผู้นั่นอยู่ข้างหลังหรือว่าขึ้นนี่
ตายแล้ ว
ผู้ไหลตัวน้ำนั่นล่ะ
งานแฟร์นะคะคืนนี
ถ้ากันกวด้คือคือแต่ละคนมากวนจนเขาอยากแหม่แต่ก็ ใจดีสู้เสือไว้
คืนนี้งานแฟร์ของดีกระทุ่มแบนนะคะ
ใช่ครับเจอกันมือนี้ครบวงเซตอันทั้งผู้ใหญ่ทั้งเซตน้องๆหนูๆกับว่า
แอน เด็กๆก็จะมาเด้อเมื่อนี้เด็กๆบินตามมากับบรัชนะคะ
อืม
พี่กีกินกาแฟแต่เช้า
ใช่ต้องต้องดื่มกาแฟช่วย
ของพี่กีนี่จะ กาแฟสามช้อนแล้วก็โอวัลตินสองช้อน
ใช่มันจะเป็นอะไรนะน้องอาร์ม
มันจะเป็นโกโก้คัน ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ว้าวสวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีตอนเช้า Good morning every day
Good morning
ทำไมถ่ายแบบนี้แล้วดูพี่ยังมาร์กหน้าทองคำอยู่
คงเยอะจะ
โอ้โห
เลย
มากหนาทองคำ <laughs> สรุปมือคืนนี่นอนใส่
โอ้ morning ค่ะ นอนในห้องก็ตัดเต็มนั่นล่ะบนตรงนี้ผู้นอนน้ำเนาะ
บอกคนง่วงเหรอ จัดการ
พี่กีทำไมพี่กีทำกับน้องแบบนี้
พี่ พี่กี พี่กีแล้ววะมีมี
พี่กีออกไปเซเว่น
เซเว่นโทรไปก็ไม่รับ
เซเว่นโทรไปก็ไม่รับน้องเคาะประตูตั้งหลายรอบ
โอ้แล้ววะแล้ววะมี
เอาจังสี่แหม่ข่อยถือจังสี่ขึ้นมาข่อยถือของอยู่จังสี่อยู่ก็สับข่อยเอาไปจังสี่
น้องก็ไม่มีคน น้องก็มีคนนอนน้ำ
เจ้าเป็นไปในนี้เจ้าสิบ่เห็นแชทเลยติ
น้อง น้องต้องไปอาศัยน้องต้องไปอาศัยสแตมอาร์ตตังซีหาคน
เออ
น้องว่ามีคนนอนเป็นหมู
ฉันไปเซเว่
เออ
เลย
นก็ยังว่าข่อยไปเซเว่นมาขึ้นเนี่ย
ข่อยได้ยินเสียงเจ้าบอกอยู่หน้า
ก็ไปก็ไปเซเว่นก็จริง
พี่ธนูแล้วแต่ไปนอนในห้องน้ำ
แล้วกลับมาจากเซเว่น
เจ้าบอกก็ไอเบน คนขับรถตู้ข่อย
ไม่
ไม่ใช่ปิดแล้ว
ไม่แล้วแล้วกลับมาจากเซเว่นก็ไม่คิดจะเคาะห้องหรือว่าไม่คิดจะบอกเลยเหรอ
บอกว่าเราบอกกลับ
เห็นว่าหลับแล้ว
มันหนักเห็นป่ะ
รับแล้วยังคะ
ก็เห็นว่าหลับแล้วมันก็ดึกแล้วไงเมื่อคืนนี้น่ะ
นี่ล่ะ
ไอ้กี่สาวหลายมันสิปูดปาด
นี่คืออะไรชิก้าเหรอ
มันปูดไปแล้วไหมโอ
คุณโอนตินเห้รอ
ยแรงมากเขาบอกกินแล้ว
เอาไม่ดีไหมอ่ะ
จะปวดประตูมาแล้วไปมาหลอกเลย
เจนนี่มันก็มา
เออ
พี่คะ
นี่
ได้
โอวัล
นะคะ
เห็นอยู่ว่า
ติน
ตีสี่แล้ว
เราก็จะพร้อมเดินทางแล้วเด้อทุกคน ป่าป่าเราก็จะ go to go to สมุทรสาครนะคะทุกคนบายเอง กินอะไรแต่เช้าเลยอ่ะ
โอวัลตินครับพี่กีตาร์ชงให้
อืม
เสียงก็แบบแปลกไปเลย ยังไม่หายไข้
เออเป็นใครวะ
ไม่ฉีดยาอีก
เอาเปล่า เปล่าหายเปล่าเศร้า นี่นะคะ ปูจินจังก็เดินทางไปก่อนแล้วนะครับเหลือแต่
ยังไม่ได้นอนนะฮะ
น้องธนูงูสิงนะฮะ
ทำงาน อี พี ยี่สิบเจ็ดครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อกันเสื้อผ้ากันเดินทางแล้วเด้ออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะฮะ คืนนี้ที่สมุทรสาคร งานแฟร์นะคะของดีกระทุ่มแบนนะคะคืนนี้
ใช่แล้วค่ะ ของดีเมืองกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะคะผู้ใด
ว่า
อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ มาให้กำลังใจพวกเราได้ วันนี้เต็มวงมีเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็อ๋อ ว่าสิบอกอย่างว่าหันลืมแล้ว
โอ้ย
คืนนี้อ่านน้องอันนั้นไม่ได้มานะครับน้องน้ำตาลไม่ได้มานะครับน้องน้ำตาลไม่สบายตานะครับวันนี้
นะฮะ
แต่พี่ธนูนอนหรือยังคะวันนี
น้ำตาลปริมาเด้อพี่น้องเด้
้ นอนหรือยังคะวันนี้
อ เจอกันที่สมุทรสาครนะครับบ๊ายบายนะฮะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ ยอมให้ฉันเป็นส่วนเหลือเกิน ฝากตัวกับใจนายเป่าหัวบุพาทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ส่งแรงผ่านไป สบสองสบสามไม่เคยห่างไปลงผิดคิดมาภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้ ฝากตัวกับใจนายเป่าหัวผู้ความทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันลืมเลือ ส่งแรงผ่านไปส่งสองส่งสามค่อยๆผ่านไป ลองผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้ <laughs>